สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้สวนรับตะวันพันไม้สกลนครนะคะ ก็จะได้ให้ทุกท่านได้มาดูนะคะว่ากิจกรรมวันนี้แม่เต่าจะทำอะไรบ้างเกี่ยวกับบอนสีนะคะ มาดูแล้วก็เห็นว่าน้ำตรงนี้มัน สกปรกแล้วไม่เหมาะที่จะใช้ในการเลี้ยงบอนอีกต่อไปแล้วก็จะต้องมีการเปลี่ยนนะคะ เนี่ยน้ำไม่สะอาดเลย เนี่ยจะขนบอนออกทีละต้นละต้นก็คงจะไม่ไหว เราก็ใช้ทางลัดเลยนะคะ ระบายออกตรงมุมนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม น้ำไม่สะอาด ว่านานแค่ไหนถึงจะเปลี่ยน อันนี้ไม่มีกำหนดก็ดูที่สภาพนะคะ เพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนกระถางถ้าเราล้าง เอาน้ำไม่ผ่านหลายๆรอบเนี่ย น้ำสกปรกมันก็จะลงมาก็จะทำให้เป็นตะไคร่น้ำหรือว่าสกปรกง่ายนะคะ วิธีการที่จะทำให้ไม่ต้องได้ล้างบ่อยๆก็คือ จะต้องเวลาเราเอาบอนลงกระถางเนี่ยจะต้องแช่น้ำสองสามรอบนะคะ แช่แล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นเป็นการล้างดินให้สะอาดก่อน ถึงเอามาลงมันถึงจะไม่สกปรกง่าย เนี่ยเราใช้วิธีนี้นะคะ อ่าทีนี้ก็จะเอาสายยางมาละ ถ้าโขนต้นบอนออกทีละต้นคงจะไม่ไหว เอาทางลัดนี่แหละ เราระบายน้ำออกไปแล้วเราก็ใช้สายยางฉีดไปตามพื้นนะคะ อย่าให้โดนกระถางนะคะ มันก็จะไหลสาดออกไป แบบนี้มันจะไม่เหนื่อยเรานะคะ ง่าย ก็เปิดช่องทางให้น้ำไหลไปได้ ลงไปตามร่อง ถ้าถ้าเราล้างกระถางดีมันก็จะไม่สกปรกง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราเพาะเลยแล้วก็เอามาลงเลยนี่โอ้ยสกปรกง่ายเพราะว่าดินมันจะไหลลงมา กับเวลาที่เราเปลี่ยนกระถาง เราก็ทำบางทีก็สองเดือนสามเดือนแล้วแต่ รากพืชมันก็จะมีการจัดการของเขาเองเนาะ ให้น้ำไม่เหม็น มันไม่ได้มีการสะสมจนเกินไปมันก็ไม่ได้เหม็นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดินของเราเนี่ยเราหมักแล้วมันผ่านการหมักแล้วมันก็จะทำให้ไม่เหม็น แต่ถ้าเราเอาใบไม้สดมาใบไม้ที่ยังไม่ได้ผ่านการหมักมาทำเนี่ย มันจะทำให้เหม็นได้เร็วนะคะ ให้เหม็นเร็วเพราะว่ามันเกิดการเน่าของใบไม้ อืม แต่อันเนี้ยเราหมักแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เน่าเร็ว สองเดือนประมาณสองเดือนถึงได้ล้างที ก็ไม่เหม็น ค่ะ ก็ดูก็ โอเค ใช้ได้แล้ว ตรงนี้เราก็ ทำให้ดีๆนะคะ วางชั้นล่าง อันนี้เราก็แค่วางวางเฉยๆเนาะ ท่านที่มีตู้บอนก็คงจะเห็น เพราะว่าน้ำมันไม่ต้องเยอะอยู่แล้ว เอาแค่ระดับที่ นิดๆเดียวแบบแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ค่ะ เรียบร้อยนะคะขั้นตอนของการเปลี่ยน ทีนี้ก็มาดูสิ ต้นบอนสวยๆในตู้เนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วก็มีต้นไหนที่จะแบ่งปันได้วันนี้ ก็จะให้ดูนะคะ มีแต่ต้นสวยๆ ต้นแรกเนาะ นี่ อสงไขย น่าจะหัวโตแล้วล่ะนะคะ มีหน่อขึ้นมาแล้วด้วย เนี่ยหน่อนี้ถ้าท่านไหนต้องการก็ติดต่อเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรแม่เต่าจะขึ้นที่ หน้าเพจ อันนี้ ไม่ทราบชื่อแต่สวย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าเขาสวยนะคะ ก็มีหน่อขึ้นมาเต็มเลย ค่ะ ก็จะแกะหน่อขายให้หน่อละร้อย หน่อละร้อยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ พร้อมที่จะส่ง ต้นนี้ สีบุรีรัมย์ นี่ก็มีหน่อเยอะ มีหัวเยอะ หัวใหญ่แล้วล่ะ นี่ก็พร้อมที่จะแกะหน่อ แต่ก็มีหน่อ มีต้นที่เพาะเอาไว้แล้ว มีต้นเบบีนะคะ ที่จะแบ่งปันอยู่ ก็ต้นละหนึ่งร้อยค่ะ พร้อมที่จะส่งนะคะ สีบุรีรัมย์ ต้นนี้ หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกาย มีต้นหน่ออยู่ต้นหนึ่ง มีหน่ออยู่ต้นหนึ่ง นี่ค่ะ ลูกเขาสวยนะคะ เหลืออยู่ต้นเดียว ปล่อยออกไปแล้วสองต้น เหลืออยู่ต้นนี้นะคะ ท่านไหนต้องการก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรนะคะ ต้นนี้ยังราคาสูงอยู่นะคะ ยังราคาสูงอยู่ ติดต่อมาก็แล้วกัน อันนี้โชว์ ยังไม่มีต้นเล็ก สวยมากนะคะ ชื่อเขาว่าวิมานรัก เดี๋ยวจะเพาะขยายให้ทันเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะคะ เนี่ย สวยทุกต้นนะคะ มีอยู่แค่สองต้นจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ เนี่ยได้มาจากสวนบอนสีสุขสันต์สวนลูกสาวให้มานะคะกำลังโตแล้ว รอแบ่งปันนะคะ สวยมาก ชื่อว่าวิมานรัก ชื่อดีมากเลย นี่ก็สวย นี่ก็สวย ชื่อว่าสีเจริญกรุง สีเจริญกรุงนะคะ มันจะมีต้นที่โตนี่ใบใหญ่มาก แล้วก็แข็ง ลำต้นก็แข็งแรงนะคะ มีต้นหน่อนะคะ มีต้นหน่อ เนี่ย ต้นละ ถ้าต้นใหญ่ก็ร้อยห้าสิบ ถ้าต้นเล็กก็หนึ่งร้อยค่ะ ก็พร้อมที่จะแบ่งปันเศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณสวยมากค่ะ เป็นทรงพุ่มไม่สูงนะคะ เป็นแบบทรงพุ่มพอกลางๆ แล้วก็กำลังแตกหน่อได้สองหน่อนะคะกำลังแตกหน่อได้สองหน่อ เดี๋ยวจะแยกออกไปนะคะ จะแยกหน่อออกไป ใครที่ต้องการก็ติดต่อมา สองต้นนี้คล้ายกันมาก แต่ลักษณะใบแค่นั้นที่แตกต่างกันนะคะอันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์สวยนะคะ สวย ตอนนี้ให้ที่ สองร้อยห้าสิบ ขายครึ่งราคาเลยวันนี้ อันนี้นกสุดแสวง นกสุดแสวงค่ะ สวยมากนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ สวยนะคะเป็นขุนไกลที่ไม่ป้าย ก็จะออกมาเป็นนกสุดแสวง แข็งแรงค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้ ต้นนี้ มีหลายๆท่านที่ติดต่อมาแล้วก็ตอบไปว่าหมดแล้วที่แยกไปรอบที่แล้วนะคะหมดไปแล้วก็พอดีวันนี้ก็มาเจอกระถางนี้นะ ชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทอง นะ ชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองเป็นบอนตัวแรนะคะเป็นบอนตัวแร ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาสูงมากตอนนี้นะคะ หลังๆมาเนี่ยมันเต่าขายอยู่ต้นละสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยนะคะสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยก็อยู่ที่ความด่างแล้วก็ความเติบโตของต้นเดี๋ยวก็จะแยกหน่อออกนะคะท่านไหนที่ต้องการก็ติดต่อเข้ามา มีที่ด่างๆอยู่สามต้นค่ะมีที่ด่างๆอยู่สามต้นเห็นไหมคะแต่ก็ดีมากนะคะสำหรับเบญจรงค์น้ำทองแม่เขาไม่ด่างนะคะแต่เขาให้ลูกออกมาด่าง ค่ะ เนี่ยมีด่างอยู่สามเนี่ยตัวนี้ก็ออกมาก็ด่างละ เริ่มด่างละสอง สามสี่ต้นนะคะลูกออกมาเนี่ยสี่ต้นนี่ด่างหมดเลยนะคะ นี่คือเบญจรงค์น้ำทองคุณสมบัติพิเศษของเขาคือแตกกอดีแล้วก็ให้ลูกด่างเยอะค่ะ นะแม่แต่ขายที่ประมาณต้นละสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยประมาณนี้ รอนะคะยังยังยังไม่ได้แกะออกจากต้นแม่ ต้นนี้ อันนี้คือเพชรจรัสแสง เพชรจรัสแสง นะคะ ที่ผ่าออกมาจากหัวเดียวกัน อีกตัวหนึ่ง ผ่าออกมาจากแม่เดียวกันพร้อมๆกันนะคะต้นหนึ่งเป็นแบบนี้ต้นหนึ่งเป็นแบบนี้ เพชรจรัสแสงที่มันแผลงนะคะ อันนี้ก็มีมีอยู่หลายต้นนะคะรุ่นนี้แต่รุ่นนี้หมดไปแล้วนะคะรุ่นนี้หมดไปแล้วต้องรอ ต้องรอแต่รุ่นนี้ยังมีนะคะประมาณ ห้าหก กระถาง อันนี้ขายที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะขายที่สองร้อยห้าสิบ ราคาที่ขายนะคะยังไม่รวมส่งนะคะก็คือค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท ท่านจะเอากี่ต้นก็ห้าสิบบาทนะคะ อ้าวมาดูอีก ตัวหนึ่ง อันนี้ไม่รู้จักชื่อ แต่เขาสวยนะคะเขาสวยดูจากอะไร อันนี้เหมาะ เหมาะที่จะเอาไปทำเป็นของขวัญของขวัญวันแม่ก็ได้นะคะสิบสองสิงหาที่จะถึงผู้สูงอายุมีความสุขมาก ที่ได้ได้เลี้ยงบอนนะคะสังเกตจากลูกค้าที่ติดต่อมาเนี่ย ใน YouTube ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ บอกว่าได้ไปเนี่ยชอบดีใจมากนะคะคนบอกว่าใครเหงาแก้เหงาได้เป็นอย่างดีในสูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่รักแม่อยากให้ของขวัญแม่ก็อย่าลืมเอาต้นไม้ต้นบอนสวยๆไปเป็นของขวัญวันแม่ได้นะคะ นี่คือต้นเล็ก ต้นเล็กของเขานะคะ สองร้อยห้าสิบค่ะ นี่คือต้นใหญ่เนี่ย นะคะ แต่ต้องมารับที่สวนนะคะถ้าเป็นแบบนี้ ค่ะ จะให้อยู่ที่ห้าร้อย เอาไปเป็นของขวัญวันแม่ได้นะคะมีไม่กี่กระถางนะคะก็มีคนที่จองมาแล้วก็มีนะคะมีคนที่จองเข้ามาแล้ว ก็เก็บเอาไว้ให้อยู่นะคะสำหรับท่านที่จองเข้ามา สีสวยนะคะสีสวย ถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ใช่ดอกมะลิ แต่มันก็เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าค่ะให้อากาศบริสุทธิ์ได้หายใจและก็ให้ความสดชื่นในหัวจิตหัวใจเนาะ เป็นแทนความรักนะคะเนี่ยเนี่ยคือต้นใหญ่ของเขา สวยนะคะสวยมาก ไม่รู้ชื่อนะคะแต่สวย อ้าวอีกต้น ต้นนี้ เหมือนไก่ แต่ไม่รู้จะบอกว่าไก่อะไรเพราะว่า เขาคือลูกไม้ จากสวนบอนสีสุขสันต์เพาะ เมล็ดมานะคะ แล้วก็เอามาให้แม่เยอะๆตอนนั้นประมาณ สี่พัน ต้นในจำนวนลูกไม้แล้วก็เลยเอาต้นนี้มาเลี้ยงไว้ก็ได้ออกมาแบบนี้นะคะได้ออกมาแบบนี้ เนี่ยยังไม่มีชื่อนะคะยังไม่มีชื่อเป็นลูกไม้อยู่ ทีนี้เขาก็ออกหน่อก็มีลูกของเขา นี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยคือหน่อนะจะเก้งก้างหน่อยเพราะว่าแม่เขาก็สูง ทีนี้ลูกเขาก็เป็นหน่อออกมาได้อยู่หลายต้นนะคะได้อยู่หลายต้นเลย ให้ไปที่สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบ ก็ นี่ก็ใช่นะคะ มีอยู่สี่ห้าต้นเพราะว่ามีคนเอาไปแล้วก็มีนะคะส่งส่งไปแล้วก็มี แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่สี่ห้าต้นนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะเป็นไม้แยกหน่อ สวยมากแล้วเขาเขายังจะกัดสีได้อีกอ่ะดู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 อีกใบเนี่ย ใบนี้ออกกัดสีออกมาสีแดง นะ ใบนี้ออกสีเป็นชมพูบ้างแดงบ้างสวยมากเลยนะคะ เป็นทรงสูง อีกต้นหนึ่ง นี่มันหลบอยู่นี่เอง อสงไขย อสงไขยต้นนี้ก็มาจากหน่อนะคะ มาจากหน่อ เช่นกันนะคะ อันนี้ขายที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ต้นนี้ ท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อมา สวยแล้วนะคะ เนี่ย สีแดงก็กำลังมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆมา ค่ะ แม่เขาสวยมากนะคะ ให้ดูแม่เขาก็คือต้นนี้แหละ แยกก่อนหน้านี้ นี่ แยกหน่อก่อนหน้านี้ ก็ได้ต้นนี้ออกมา แล้วตอนนี้ก็มีต้นนี้มาอีกนะคะ ตอนนี้ก็รอดูให้เขาแตกใบออกมาก่อน คงจะไม่ใช่ สี่ร้อย เก้าสิบ แล้วนะคะ ต้นนี้ต้องรอก่อน แต่ต้นนี้ให้ เพชรพญาเสือของเรายังพอมีบ้างนะคะ คลิปที่แล้วปล่อยไปหนึ่งร้อยแปดสิบ คลิปนี้ก็ให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบเท่าเดิมนั่นแหละนะคะ ต้นนี้ ขนาดนี้รู้สึกจะยังมีอยู่แค่ต้นเดียวนี้นะคะ ที่ต้นขนาดนี้ นอกจากนี้ก็มีต้นที่โตกว่านี้ ก็ราคาก็มาคุยกันได้นะคะ ทักมาแล้วก็จะถ่ายภาพต้นไม้ให้ดู แล้วก็คุยราคากัน ไม่แพงนะคะ เดี๋ยวนี้ราคา จับต้องได้ทุกตัว ต้นนี้สวยหวาน สวยหวานมากนะคะ ชื่อว่าละลิตา นะชื่อว่าละลิตา ใครที่ชอบหวานหวานนะ ชื่อละลิตา โตมาเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเพียงแต่ว่าสีเขาอาจจะออกมาชมพูขึ้น สีแดงขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อ ตรงนี้ มีให้เห็น นี่คือต้นใหญ่ของเขา เขาจะไม่สูงนะคะ จะเป็นลักษณะชงพุ่ม ทรงพุ่มแบบนี้ ชื่อว่าละลิตา นี่ค่ะ ปล่อยเข้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบ สวยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปไว้เชยชม บอนสีบอนสวย หน้าใบมันนะคะ เนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าด่างหรือว่าอะไรนะคะ กัดสีเนาะ เป็นบอนป้าย เขาเรียกว่าบอนป้ายนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าเงินแสน เงินแสนนะคะ ท่านดูนะคะว่าอันนี้ป้ายหรือเปล่า ค่ะ อันนี้ไม่ต่อให้ไปที่ต้นละสามร้อยนะคะสำหรับเงินแสน ค่ะ เนี่ย เงินแสน เงินแสน อีกต้นหนึ่งนะคะ นารีบูรพาค่ะ ต้นนี้ สีชมพูยังมานิดหน่อย มันไม่เยอะนะคะ วันนี้แม่เต่ามาขายคนเดียวค่ะ ไม่มีลูกชายมาด้วย จะแอบขาย ขายถูกๆนะคะ ให้ต้นละ ต้นนี้นะคะ ให้ไปที่ร้อยห้าสิบเองนะคะ จะให้ไปที่ร้อยห้าสิบท่านไหนจะ รับก็รีบๆทักมานะคะ ต้นนี้นะคะ ไม่นับรวมต้นอื่น ให้ต้นนี้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ นารีบูรพานะคะ ไม่แน่ใบใหม่ออกมาอาจจะมีชมพูเยอะกว่านี้ค่ะ เพราะว่าแม่เขาสวยนะคะค่ะ ก็ดูมาหลากหลายแล้วนะคะ ให้ชมเฉพาะตู้นี้วันนี้เนาะ ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา เราไม่ต้องดูเยอะวันต่อๆไปก็คลิปต่อๆไปก็ค่อยดูตู้อื่นๆค่ะ วันนี้ก็ดูหลายๆต้นแล้วก็หากว่าชอบใจต้นไหนอย่างไรนะคะ ก็ให้ทักเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สอง หรือว่าใน ไลน์ นะคะ ซึ่งจะขึ้นที่หน้า YouTube ของเรานะคะ ชอบใจ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เต่าด้วยเป็นกำลังใจนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็มีอะไรก็เสนอแนะมาได้นะคะ บอกกล่าวมาได้ ติดต่อมาได้ทุกเมื่อค่ะ ขอบคุณค่ะ